เอริก เทนฮาก ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับว่าทีมของเขายังไม่พร้อมเต็มที่สำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และยังคงต้องมีการปรับความเข้าใจ และการทำงานร่วมกันของทีมพอสมควร ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผชิญกับปัญหาหลายประการ ทั้งจากฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวา และการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักอย่างรัสมุส ฮอยลุน และเลนี่โยโร ซึ่งจะไม่สามารถลงสนามในช่วงแรกของฤดูกาล 2024-2025 ได้ นอกจากนี้ยังมีนักเตะหลายคนที่เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ชาติ ในการแข่งขันยูโร 2024 และโคปาอเมริกา ทำให้ทีมยังไม่สามารถซ้อมแบบเต็มระบบได้ เทนฮากกล่าวว่า ทีมยังไม่พร้อม แต่ลีกกำลังจะเริ่มขึ้น เราไม่สามารถซ่อนมันไว้ได้ เราต้องรับมือกับมันให้ได้ มันซับซ้อนมาก เราพาทีมออกทัวร์ที่สหรัฐอเมริกา จากนั้นเราได้นักเตะจากยูโรและโคปาอเมริกามาสมทบ ตอนนี้มีนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มอีก เราต้องสร้างทีมจากนี้ แม้จะมีปัญหาหลายด้าน แต่เทนฮากยังเชื่อว่าทีมของเขามีขุมกำลังที่ดีพอสำหรับการลงสนามในเกมแรกๆของฤดูกาล โดยกล่าวเสริมว่า เรามีกลุ่มนักเตะที่ดี เราสามารถเลือกนักเตะที่แข็งแกร่งได้ เรามีทีมที่แข็งแกร่งและเราจะทำให้ได้ นอกจากนี้ เทนฮากยังยืนยันว่า แฮร์รี่ แม็กไกวร์จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของกองหลังรายนี้ในช่วงที่ผ่านมา